สวัสดีค่ะ หมอโอชอบอ่านหนังสือนะคะ แพทย์หญิงธารณีตั้งตระกูลวชิระ วันนี้หมอโอจะมาอ่านหนังสือเรื่อง เงินเฟ้อคือคดีอาญาค่ะ ก็คนนี้นะคะชื่อดรวิชิตสายเกล้านะคะ เป็นคนเล่าเรื่องนะคะ ก็อือหือเขียนบอก Right Shift ต้องเป็นสำนักพิมพ์สำนักพิมพ์ ซี เอ็ด นะคะ สองร้อยเก้าสิบแปด บาทเนาะ เล่มนี้ก็ได้มาโดยบังเอิญนะหมอโอพาลูกไปเดิน ซี เอ็ด นะ แล้วก็เห็นชื่อเรื่อง อือหือ หมอโอนี่ถูกใจมากเลยนะ ซื้อมาเพราะชื่อเรื่องเลย จริงๆแล้วก็ไม่รู้เลยนะว่าเขาอะไรคือใคร ก็ยืนอ่านอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็อ่ะซื้อมาอ่านที่บ้านนะ ก็รู้สึก อ่ะ มันดี แกก็ดีนะ เดี๋ยวอ่ะสรุปให้ฟังก่อนนะคะ ก็คือพี่ชิดนะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียกพี่ชิด เขาจะแทนตัวเองว่าพี่ชิดนะ เป็นคนพัทลุงนะคะ แล้วก็คือว่าพ่อแม่ก็แบบยากจนนะ อยู่ที่ต่างจังหวัด แล้วก็เขาก็อายุ สิบเจ็ดเนี่ยเข้ามาสอบเตรียมทหาร ได้เรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สามสิบเอ็ด แถมจบเป็นที่หนึ่งของรุ่น เพราะว่ามีความตั้งใจอย่างแรงกล้า เขาบอกว่ามันมีทุนอยู่ เจ็ด ทุน ถ้าหากเขาเรียนจนแบบได้ ได้ ได้สอบได้คะแนนดีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะได้เลือกทุนนั้น เขาก็เลือกทุนไปเรียนอเมริกานะคะ ปัจจุบันก็เป็นอาจารย์ประจำกองวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า มีประสบการณ์วิจัยแล้วก็เรื่องสตาร์ทอัพ ไอ ที เรื่องโลจิสติกอะไรเนี่ยค่ะ ก็ที่บอกเนี่ยนะคะ ตอนเป็นเด็กเขายากจน พ่อแม่ทะเลาะกัน เวลาพ่อแม่ทะเลาะกันเนี่ยเขาก็จะนอนไม่หลับ เขาก็จะลุกมาอ่านหนังสือ เขาจะมีความสามารถในการอ่านเก่งมากเลยนะ เรียนเก่งมากเลย แล้วก็สรุปก็คือได้ทุนไปต่อที่อเมริกาเนาะ เขาบอกว่าพ่อแม่เนี่ยควรฝึกให้ลูกๆตัวเองเนี่ยตะเกียกตะกาย วางกุศโลบายเพื่อสร้างให้ลูกมีภูมิคุ้มกันในตัวเอง อดทนต่อความยากลำบากในชีวิตให้ได้นะ ก็ชีวิตพี่เขาก็ลำบากจริงๆอะนะค่ะ เขาจะเน้นสโลแกนเลยนะ ทำงานอย่างหนักมุ่งมั่นทุ่มเทอดทน ทำจากเล็กไปใหญ่คิดใหญ่ทำเล็กนะ เขาจะใช้คำว่า think big act small นะคะ แล้วก็วันเวลานั้นผ่านไปเร็วมาก เขาต้องเน้นให้เตรียมพร้อมนะคะ แล้วก็เรื่องของความเชี่ยวชาญก็คือจะทำอะไรเนี่ยต้องทำสิบปีในช่วงแรกของหนังสือนะ ก็แบบอารัมภบทก็นานมากจนหมอโอคิดว่าเอ๊ะ เราซื้ออะไรมาอ่านวะเนี่ย ก็เป็นเรื่องของการต้มเบียร์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือทำเบียร์สดเบียร์คราฟต์อะไรของเขาเนี่ย เขาก็เป็นคนที่ทำได้เก่งเนาะ แล้วก็โดนจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ พอโดนจับก็ อืม หมอโอก็เอ๊ะ จะมาพูดเรื่องเบียร์อะไรกัน ก็ อ่ะ แต่ก็อ่านต่อไปก่อนซื้อมาแล้วเนาะ เขาก็ อ่ะ ต่อมาก็มาพูดเรื่องเศรษฐกิจ เขาบอกว่าเขาได้ยินว่าคนเนี่ยบ่นว่าเศรษฐกิจมันแย่ทุกปี มันแย่เพราะตลาดมันพังมันเพี้ยนไปหมดไง เพราะประเทศของเรามีการแทรกแซงเศรษฐกิจเยอะมาก แล้วก็พูด พูดเรื่องระบอบการปกครองกับเศรษฐกิจมันเกี่ยวเนื่องกันเพราะว่ามันคือสิ่งเดียวกันนะคะแล้วเขาก็บอกว่าการเป็นทาสไม่ได้หมายถึงเขาจับพวกเราไปขังคุกล่ามโซ่แต่หมายถึงเขาเป็นเจ้าของ productivity จากน้ำพักน้ำแรงการทำงานของเราสิ่งที่จะทำให้มนุษยชาติเจริญก้าวหน้าและมีพัฒนาการมากที่สุดก็คือระบบทุนนิยมที่ตั้งอยู่บนตลาดเสรีนะ ค่ะแล้วก็ เขาบอกว่าเราแล้วก็คนส่วนใหญ่ในสังคมเนี่ยจำเป็นต้องเป็นนักลงทุนเพียงเพื่อให้มีเงินใช้แล้วเอาชีวิตรอดไปวันๆเท่านั้นเองมันคือแนวคิดเพี้ยนๆที่กลายมาเป็นเรื่องปกติของทุกวันนี้ นะ ซึ่งหมอโอก็งงนะตอนเป็นเด็กก็ไม่เคยได้ยินเรื่องลงทุนเนาะพอมาเออทำไมตอนโตเฮ้ยมันต้องพยายามลงทุนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเงินเฟ้อคืออะไรที่ซื้อเล่มนี้มาอ่านเพราะสงสัยว่าเงินเฟ้อมันคืออะไร นะ เงินเฟ้อคือการที่ชนชั้นปกครองขโมยเวลาขโมยพลังงานขโมย value ที่ขโมยน้ำพักน้ำแรงไปจากชนชั้นแรงงานได้อย่างแยบยลที่สุดนี่จึงเป็นที่มาว่าทำไมชนชั้นแรงงานจะต้องมีอาชีพที่สองที่สามทำไมเราทุกคนจำเป็นต้องเป็นนักลงทุนเป็นเทรดเดอร์ต้องหาวิธีทำให้เงินมันงอกเงยต้องมีอสังหาปล่อยเช่าเพราะเงินมันเสื่อมค่าลงทุกวันไง ก็คือพี่ชิดเนี่ยคือเขาเป็นคนเล่านะเขาก็จะโอ้โหเวลาเขียนเขาเขาเล่าได้เมาเมามันมากนะค่ะแล้วก็เขาก็พูดถึงปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งก็คือเป็นปีเกิดของพี่เขานะมันมีเรื่องของนิกสันช็อคนะคะตอนนั้นน่ะไอ้ประธานาธิบดีนิกสันเนี่ยนะคะก็ไม่ได้ใช้คำว่าไอ้นะประธานาธิบดีนิกสันเนี่ยก็บอกว่า ดอลลาร์เนี่ยไม่ต้องมีทองคำหนุนหลังและสามารถพิมพ์เงินขึ้นมาได้เลยประเทศต่างๆที่ถือเงินดอลลาร์จะเอามาแลกเป็นทองคำของตัวเองกลับคืนไปก็ไม่ได้แล้วนะ ตอนนั้นเนี่ยนะอัตราเร่งของเงินเฟ้อก็พุ่งขึ้นเรื่อยๆผู้คน ก็เลยต้องยอมเสี่ยงลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงกันบ้าบอคอแตกทั้งที่มนุษย์เราควรจะแค่ก้มหน้าทำงานไปโง่ๆเก็บออมไปโง่ๆก็มีชีวิตที่ดีได้นะพออเมริกามันพิมพ์ดอลลาร์เพิ่มอ่ะทีนี้ทำไงอ่ะ ออพอมันพิมพ์ดอลลาร์เพิ่มใช่ไหมประเทศต่างๆเขาก็ต้องพิมพ์เพิ่มเพื่อเป็นการรักษาสมดุลอัตราแลกเปลี่ยนไงเพราะฉะนั้นเงินสกุลต่างๆมันก็เลยเฟ้อไปด้วยนะการพิมพ์เงินเนี่ยทำให้เงินเฟ้อได้นะคะแล้วก็เล่าเรื่องของสมัยก่อนเวลาเราจะแลกเปลี่ยน ของกันใช่ไหมก็คือเขาก็จะใช้ทองคำเพราะว่าอ่ะของสิ่งนี้อาจใช้ทองคำอันนี้มาแลกใช่ไหมเราก็มีการ ทดสอบว่าเนี่ยทองคำเนี่ยมันของแท้ แล้วก็ ก็พอทำไปทำมานะไออย่างกับอย่างกับกรุงโรมอะทำเป็นเหรียญทองคำออกมาแล้วต่อมาก็มีการปั๊มรูปสิงโตต่อมาก็เป็นการปั๊มหน้ากษัตริย์แล้วต่อมาก็ก็ใส่โลหะลงไปโลหะที่แบบ ค่ามูลค่ามันน้อยลงอะนะจะก็จะเหลือทองคำอยู่ในนั้นอะแค่นิดเดียวเนี่ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของหายนะนะคะแล้วก็ยิ่งพิมพ์เงินกันมากเท่าไหร่ราคาหุ้นแล้วก็อสังหาก็ยิ่งพุ่งทะยานเท่านั้น ซึ่งมันก็แปลกเนาะค่ะ เรามาดูเรื่อง hard money ก็คือเงินที่มั่นคงเขาบอกว่า เงินมั่นคงเนี่ยมันจะต้องทำงานหนักสร้างสิ่งที่มีคุณค่าแล้วก็ประโยชน์ให้สังคมจริงๆผู้คนถึงจะยอมจ่ายเงินให้เงินที่ดีจะกระตุ้นให้ผู้คนใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายน้อยลงเก็บออมมากขึ้นมองการไกลกว่าเดิมรู้จักอดเปรี้ยวไว้กินหวานรู้จักพึ่งพาตัวเองใช้ชีวิตประณีตแล้วก็รอบคอบยิ่งขึ้นเงินที่ดีต้องมีสามอย่างก็คือเป็นแหล่งเก็บรักษามูลค่าเป็นสื่อกลางการแลกเปลี่ยนแล้วก็เป็นหน่วยวัดมูลค่าทางบัญชีเงินมีคุณสมบัติก็คือใช้แทนกันได้เช่น เราเอาแบงค์ร้อยมาแลกกันได้นะทนทานใช้ซ้ำได้ไม่ใช่ใช้ผักกาดแลกกันมันใช้ซ้ำไม่ได้นะสามพกพาสะดวกสี่รับรู้มูลค่าได้ง่ายห้าแตกเป็นหน่วยย่อยได้แล้วก็หกหายากขาดแคลนไม่ใช่ว่ามีเฟ้อนะ เงินเฟ้อเนี่ย เมื่อปริมาณเงินในระบบเพิ่มเงินเดิมในมือเราถูกด้อยค่าลงตลอดก็เป็นการขโมยคุณค่าของแรงงานและเวลาของเราไปอย่างหน้าด้านๆรัฐบาลบอกว่าเงินเฟ้อที่ประชาชนค่อยๆยากจนลงทุกคันทุกคนนั้นดีต่อระบบเศรษฐกิจความจริงเนี่ยเงินเฟ้อมันไม่เคยอ่อนเลยนะมันหลอกนะคะเราจะโดนเงินเฟ้อกัดกินมูลค่าของเงินที่สะสมไปเรื่อยๆยิ่งถือเงินไว้นานยิ่งยากจนนะคะแล้วก็ภาษีคือข้อแตกต่างระหว่างคนรวยกับคนจน ก็คืออันเนี้ยนะมันรายละเอียดมันเยอะมากเลยนะหมอโออ่านแล้วก็สรุปสรุปมานะคือคุณพี่เขาเล่าได้สนุกมากนะคะอ่านแล้วก็เพลินมากนะคะ แต่ว่าบางอย่างจะหมอโอจะไม่ได้ลงรายละเอียดเลยนะอ่ามาดูเรื่อง ปีพศสองสี่แปดห้าที่ราคาก๋วยเตี๋ยว ห้าสตางค์ตอนนั้นจอมพลปเนี่ยเป็นคนพูดนะแล้วพอผ่านมาแปดสิบสองปีเขาใช้ตัวเลขแปดสิบสองปีอ่ะมันเป็นห้าสิบบาทแต่หมอโอมาคิดเนี่ยตอนนี้มันปีสองห้าหกแปดใช่ไหม หกแปดบวกอีกสิบห้ามันต้องเป็นเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะเท่าไหร่ แปดเจ็ดสาม แปดสิบสามปี เออมันก็ถูกนี่นะ โอเคอ่ะตีซะว่าเขาปีพิมพ์ปีที่แล้วก็คือแปดสิบสองปีมันขึ้นมาเป็นราคาห้าสิบบาทเขาบอกว่ามันขึ้นมา เก้า เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยปีละ แปดจุดเจ็ดเก้า คืออ่านตัวเลขแล้วงงมากแต่ถ้าสรุปว่าเฉลี่ยปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คือเดิมรัฐบาลบอก หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ไงมันก็แบบไม่จริงใช่ไหมค่ะ แล้วก็เรื่องของที่เราโดนบีบบังคับที่ต้องไปลงทุนใช่ไหมพอลงทุนผิดพลาดก็ เราก็โดนเขาเรียกอะไรก็เสียหายใช่ไหมเพราะว่าอะไรตลาดมันออกแบบมาให้คนส่วนน้อยเท่านั้นที่อยู่รอดและได้กำไรพวกเราต้องเข้าใจแนวคิดของการสร้างเงินเฟ้อก่อนว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมชาตินะเอประธานา ไอ คือติดเปล่าว่าไอนะ ประธานาธิบดีนิชาติริกสันนะเขาจะเอ่อเขาจะพูดเรื่องเรื่องว่าเขาเนี่ยเป็นสำนักเคนเซียนนะก็คือรัฐบาลเนี่ยจะต้องบริหารจัดการแทรกแซงแล้วก็อุ้มชูเศรษฐกิจทำให้ จี ดี พี เนี่ยมันสูงขึ้นสูงขึ้นนะพวกเขาต้องการให้ประชาชนเนี่ยเลิกเก็บออมแล้วก็เอาเงินออกมาใช้ให้มากที่สุดต้องการให้ราคาข้าวของทุกอย่างเนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้นเป็น all time high ส่วนเศรษฐกิจอีกสำนักหนึ่งเขาเรียกว่าสำนักออสเตรียนอันนี้เชื่อว่าเศรษฐกิจเนี่ยไม่ต้องควบคุมราคาจะบอกทุกอย่างเองนะคะ ก็สำนักเคนเซียนมันก็ตลกเนาะ เอ่อพี่เขาก็บอกว่าคนสติดีที่ไหนเขาวัดความร่ำรวยจากแค่การใช้จ่ายคนที่มีรายจ่ายมากกว่ารายได้เป็นเท่าตัวคือคนรวยไหมนะอันนี้มันก็แบบเออจริงเนาะ ค่ะแล้วก็การพิมพ์เงินใช่ไหมคือการฝืนธรรมชาติเนี่ยมีราคาที่ต้องจ่ายอำนาจพิมพ์เงินที่รัฐบาลใช้ทำให้มีแค่คนบางกลุ่มได้ผลประโยชน์แต่กลับสร้างความเสียหายให้คนทั้งชาตินะปรากฏการณ์ที่เงินในกระเป๋าของคนทุกคนซื้อข้าวของได้น้อยลงทุกวันอย่างทุกอย่างราคาแพงขึ้นไม่หยุดคนบ่นว่าเศรษฐกิจแย่ทุกปีเราไม่มีทางเก็บออมและรวยได้นี่แหละคือความ ชั่วของเงินเฟ้อ <laughs> เกือบหลุดคำหยาบออกไป ถ้ายังมีใครก็ตามเชื่อว่าเงินเฟ้อเป็นสิ่งจำเป็นเขากำลังเชื่อว่ามนุษย์ต้องมีผู้ควบคุมต้องถูกปกครองต้องเป็นทาส นะแล้วก็เงินเฟ้อมันจะทำลายคุณภาพชีวิตในหนังสือก็จะมีการอธิบายอย่างละเอียดเลยนะว่ามันทำลายครอบครัวสังคมอะไรไปเยอะแหละต้องอ่านเองนะคะค่ะแล้วก็เงินที่เราถือๆกันเขาจะเรียกเงินเฟียตนะคะการถือเงินเฟียตเอาไว้ในมือก็เหมือนกับการเก็บก้อนน้ำแข็งเอาไว้ท่ามกลางแสงแดดมูลค่าของเงินในมือมันจะค่อยๆระเหย ค่อยๆละลายหายไปทุกวินาที ห้าสิบถึงหกสิบ ปีที่ผ่านมาเราต้องต่อสู้กับเงินเฟ้อระดับ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแบบทบต้นมันคือการที่เงินของเราเสียมูลค่าไปครึ่งหนึ่งหรือราคาข้าวของแพงขึ้นเป็นเท่าตัวทุกสิบปี ไหวเหรอ ค่ะ ค่ะที่เศรษฐกิจของอเมริกายังไม่พังเพราะว่ามันส่งออกเงินเฟ้อไปทั่วทั้งโลก ไปหมายถึงไปให้ทั่วทั้งโลกรับผิดชอบยังไงเราก็ต้องพิมพ์เงินตามอเมริกาอย่างเลี่ยงไม่ได้เพื่อรักษาอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ระบบทาสไม่เคยหายไปมันยังคงอยู่ถึงทุกวันนี้แค่เปลี่ยนรูปแบบไปเท่านั้นเองในอดีตที่ทาสโดนล่ามด้วยโซ่และโบยด้วยแส้ทุกวันนี้ล่ามไว้ด้วยหนี้และเฆี่ยนตีด้วยดอกเบี้ย เจ็บไหม โอ้หมอโออ่านแล้วแบบโอ้โหคมมากเลยอะ ก็คือคือในเรื่องเนี้ยไอ้ที่หน้าปกเขาก็เขียนนิดนึงนะเรื่องของแบบ ไอ้บิตคอยอ่ะพี่เขาเป็น นักสะสมบิตคอยอ่ะนะเขาก็พูดไว้ว่าไอ้บิตคอยมันก็มีข้อดีตรงที่มันไม่มีศูนย์กลางแล้วก็มันมีการคานอำนาจด้วยตัว user แล้วก็ node แล้วก็ miner ไอ้บิตคอยนี่มันเหมือนเป็นสมุดบันทึกกรรมนะก็คือมันเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้นะคะ เขาบอกว่าคนเราไม่ได้นั่งเครื่องบินเพราะเข้าใจกลไกของเครื่องยนต์แล้วก็องค์ประกอบของเครื่องบินนะ เรากล้านั่งเครื่องบินเพราะคนอื่นเขาก็ขึ้นเครื่องบินกันหมดเราก็เลยขึ้นขึ้นไปเถอะจะได้เดินทางสะดวกกว่าเดิมโลกมันเป็นแบบนี้เข้าใจหรือยังนะก็คือเขาก็พูดถึงเรื่องบิตคอยน์เนี่ยบอกว่าเนี่ยมันคือพลังของการเข้าถึงก่อนนะบิตคอยน์มีเพียงยี่สิบเอ็ดล้านเหรียญหมดแล้วหมดเลยเปรียบเสมือนที่ดินย่านเศรษฐกิจใจกลางเมืองสีลมที่มีมูลค่ามหาศาล ก็เขาจะพูดสนับสนุนการซื้อบิตคอยน์อ่ะด้านหลังอ่ะก็แบบ มันหมอโออ่านแล้วหมอก็ชอบมากเลยนะ ขออ่านด้านหลังนิดนึงนะเขาบอกคำเตือนนี่คือหนังสือที่พวกอีลิทและผู้มีอำนาจไม่อยากให้ใครอ่าน ค่ะ อืม ก็ มันยังมีรายละเอียดเยอะมากเลยนะแต่ว่าอ่านสนุกมากเลยอ่านแป๊บเดียวก็จบเลยค่ะ ค่ะก็ไปซื้อหามาอ่านกันได้นะค่ะ แล้วก็อ๋อมีถ้าไม่อยาก ถ้าไม่อยากเสียตังก็ฟัง YouTube ช่องพี่เขาได้นะช่อง Satoshi นะ ค่ะแต่ว่าเป็นชีตไอ C H I T นะคะ ค่ะก็ขอบคุณที่รับฟังค่ะสวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ